นี้นะครับ อย่างที่จะบวชสัก15 วัน อย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวให้ผมฟังเมื่อต้นๆนะว่า15 วันนั้นถือว่าทุกคนต้องปฏิบัติ ตนให้อยู่ในศีล ศีลหมายความว่าทุกอย่าง10ศีล10เดี๋ยวพระคุณเจ้า ที่สามเณร ซึ่งต่อไปจะได้ ยกฐานะเป็นสามเณร และทำหน้าที่ ยกพระพุทธศาสนา เผยแผ่เพื่อทำ คำสอนขององค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นเนื้อนาบุญ แห่งชาวโลก รวมทั้ง หลังจบโครงการจะมีบัณฑิตนักปราชญ์ เกิดขึ้น ในสังคมอีกมากมาย จะได้นำความรู้เอง มาใช้ในการ พัฒนาชีวิตประจำวัน และเป็นต้นแบบ ของคนดีต่อไป บวช สามเณร นะครับถึง76 รูป นะครับ เพราะว่าการรื้อฟื้นประเพณีหรือได้เข้าใจถึงศาสนา ที่จะมาเป็นตนต่อไป อย่างเมื่อสักครู่ได้ดู VTR ก็ถือว่าตรงนั้นได้เป็นคติสอนใจ ทุกคนได้รับทราบอยู่แล้วนะฮะ ว่าศีล10นั้นปฏิบัติอย่างไร นะครับเคยทานข้าว3 มื้อ แต่ต่อไปนะบวชแล้วหลังจากวันที่1ก็จะเหลือ2 มื้อ และต้องอดให้ได้นะครับ15 วันต้องปฏิบัติตนให้เป็นสมกับเป็นสามเณรที่บริสุทธิ์
นะคะแล้วก็กรรไกรไว้ที่พาน
ไทยแห่ง
นะคะ แล้วก็เด็กๆก็นำพานไปเก็บไว้
พระ ราช
ที่เดิม
รัต
นะคะ
ไก
เด็กๆนำกรรไกรแล้วก็พานไปวางที่เดิมลูกถ้าตัดเสร็จแล้วนะคะกรรไกรใส่พานไว้เลยค่ะ
พระรัต
ผู้ปกครองถ้าเกิดว่ามาหลายท่านก็มาตัดร่วมกันได้นะคะ
เป็นส่วนใน พระไตรรัตน์จำรัส โดยพระ พุ่มร่วงคือสัญญาณตัดกรรมชั่วจากสังสาร สู่ถนน
เด็กๆเรียบร้อยแล้วนำพานกับกรรไกรไปวางไว้ที่เดิมเหมือนเดิมลูกยืนขึ้นเลย
หน ทาง
ยืนขึ้นเลยนะคะ
ตั้งใจมาบรรพชา
ได้ตั้งใจมาบรรพชา
เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา
เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา
และเทิดพระเกียรติ
เกียรติ
ในโอกาสนี้
ในโอกาสนี้
ถ้าพร้อมแล้วก็เรียนเชิญท่านผู้ปกครองกริดปอยผมว่าที่สามเณรในเวลานี้ได้เลยครับเรียนเชิญ
ปล่อยผมลูกลมร่วงบนใบ บัว สู่ถนน หนทางทิพย์พระนิพพาน เป็นทหาร หารกล้า อาชาใน เพื่อ
เดินตามรอยบาท
เดินตามรอยบาท
พระบรมศาสดา
พระบรมศาสดา
จึงกราบขอความเมตตา
จึงกราบขอความเมตตา
ชั่วจากสังสาร สู่ถนน หนทางทิพย์พระนิพพาน เป็นทหารปล่อยผม บัว สื่อสัญญาณตัดกรรมชั่วจากสังสาร สู่
เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา และเพื่อ ขอตัดปอยผม เพื่อแสดงตนว่า เป็นผู้ปรารถนา
เป็นผู้ปรารถนา
พ้นจากเพศคฤหัสถ์
พ้นจากเพศคฤหัสถ์
เตรียมเข้าสู่ความเป็นสมณะ ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วก็เรียนเชิญกริดปอยผมว่าที่สามเณร
เวลาที่จะร่วมเก็บปอยผมให้กับว่าที่สามเณรก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ
สื่อสัญญาณ
สำหรับในการบวชสามเณรในรอบนี้นะคะ
ตัด จาก
ยอดมานะคะยอดมาเดี๋ยวให้คุณครูทั้งหมด
อาชาใน เพื่อเกิดใหม่ ในร่มผ้า กาสาวพัส
กระผมทั้งหลาย
ขอตัดปอยผม
ขอตัดปอยผม
เพื่อแสดงตนว่า
เพื่อแสดงตนว่า
เป็นผู้ปรารถนา
เป็นผู้ปรารถนา
พ้นจากเพศคฤหัสถ์
ปอยผม
ของกระผมทั้งหลาย เพื่อตัดความกังวล
เพื่อตัดความกังวล
และเพื่อเป็นการเริ่มต้น
และเพื่อเป็นการเริ่มต้น
ตัดกรรมชั่วจากสังสาร สู่ถ น หนทางที่พระนิพพาน เป็นชาใด เพื่อเกิดง่ายจังหวัด จังหวัด
ได้ตั้งใจมาบรรพชา
ได้ตั้งใจมาบรรพชา
เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา
เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา
และเทิดพระเกียรติ
และเทิดพระเกียรติ
ในโอกาสนี้
ในโอกาสนี้
กระผมทั้งหลาย
กระผมทั้งหลาย
ในเวลานี้ถ้าท่านใดพร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญเก็บฟอยล์ผมให้กับว่าที่สามเณรลูกหลานเราได้เลยนะขอเรียนเชิญเลยจ้ะ
ลอยผมลูกผมร่วงคนใบ บัว สื่อสัญญาณตัดกรรมชั่วจากสังขาร